อย่างนี้ถือว่าเราโดนหลอกหรือเปล่านะครับ ซื้อประกันภัยรถยนต์แบบไม่มีค่าเสียหายส่วนแรก แต่พอเอารถไปเคลม บางคนก็กลับถูกเรียกเก็บค่าเสียหายส่วนแรกด้วยนะครับ แต่บางคนก็ไม่โดนเรียกเก็บ เอ๊ะหรือมันยังไง พี่เม่นขออธิบายในเรื่องของค่าเสียหายส่วนแรกอย่างนี้นะครับ ปกติในประกันภัยรถยนต์ก็จะมีค่าเสียหายส่วนแรกอยู่ในหลาย ๆ ส่วนเลยครับ แต่พี่เม่นขอแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ ส่วนที่ 1 ก็คือส่วนที่เราเป็นผู้สมัครใจที่จะให้มีค่าเสียหายส่วนแรก โดยเราก็จะได้รับผลประโยชน์เป็นส่วนลดเบี้ยประกันภัยเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะทำให้เราซื้อประกันภัยรถยนต์ในราคาที่ถูกลง เงื่อนไขนี้ก็จะถูกระบุอยู่บนข้อมูลหน้าตารางกรมธรรม์ประกันภัยของเรานะครับ ที่เราจะเห็นอยู่ในช่องของความคุ้มครองตัวรถผู้เอาประกันภัยครับ ความเสียหายส่วนแรกภาคสมัครใจอันนี้เราใส่ตัวเลขลงไปเท่าไหร่ เราก็จะได้ส่วนลดเบี้ยประกันภัยไปเท่านั้นนะครับ เช่นใส่ค่าเสียหายส่วนแรกไป 5,000 บาท เบี้ยประกันภัยก็จะลดลงไป 5,000 บาทเช่นเดียวกัน ในกรณีที่เราเคลมซ่อมรถเราโดยเราเป็นฝ่ายผิดนะครับ หรือไม่มีคู่กรณี เราก็จะต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกนี้ด้วย แต่ถ้าเป็นฝ่ายถูกก็ไม่ต้องเสียนะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวเลขนี้ก็แปลว่าเราซื้อประกันภัยรถยนต์แบบไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกนั่นเอง ในส่วนที่ 2 ก็คือค่าเสียหายส่วนแรกภาคบังคับนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ในหลาย ๆ ส่วนเลย ทั้งในส่วนของตัวรถเราเองแล้วก็ส่วนของบุคคลภายนอกนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ก็จะไม่ปรากฏอยู่ในกรมธรรม์ประกันภัยนะครับ คนส่วนใหญ่ไม่เห็นก็เลยนึกว่าไม่มี แต่ทุกบริษัทก็จะมีการแจกแจงรายละเอียดทั้งหมด อยู่ในคู่มือเงื่อนไขและความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจนะครับ ที่จะได้รับมาพร้อมกับประกันภัยรถยนต์ครับผม แต่ละบริษัทรูปเล่มก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่เนื้อหาข้างในนี่เหมือนกันครับ ของใครหายไปแล้ว สามารถค้นหาได้ใน Google นะครับ ในส่วนค่าเสียหายส่วนแรกที่เกี่ยวข้องกับตัวรถ อ่านรายละเอียดได้ในหัวข้อ ความคุ้มครองความเสียหายต่อรถยนต์ข้อ 4 ถ้าเหตุการณ์ที่เราเคลมไปเข้าเงื่อนไขตามคู่มือนี้นะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกด้วยครับ สิ่งที่จะต้องทราบก็คือ ถ้าหากเราเกิดค่าเสียหายส่วนแรกมากกว่า 1 กรณีนะครับ เราก็จะต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกทุกกรณีครับ เช่นเราซื้อประกันภัยรถยนต์ที่ระบุค่าเสียหายส่วนแรก ภาคสมัครใจเอาไว้นะครับที่ 5,000 บาท แล้วเกิดอุบัติเหตุที่เข้าเงื่อนไขที่จะต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกภาคบังคับด้วยอีก 1,000 บาท แปลว่าเวลาที่เราเอารถไปเคลม เราก็จะต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกทั้ง 2 ส่วนนะครับ รวมกันแล้ว 6,000 บาท แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่เม่นก็จะมาอธิบายในเรื่องของเงื่อนไขค่าเสียหายส่วนแรก กรณีที่ซ่อมรถเราอีกทีหนึ่งนะครับ ติดตามความรู้เกี่ยวกับประกันภัย แล้วก็วิธีการสร้างรายได้จากประกันภัยกับพี่เม่นได้ทางช่อง YouTube ศรีKRUNG168 ทาง Facebook Page SRIKRUNG168 สอนสร้างรายได้จากประกันภัย และทางเว็บไซต์ srikrung168.com นะครับ